สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับช่องไลค์สาระ ชาแนล นะครับสำหรับเพื่อนๆคนใดนะครับที่ชอบเล่น TikTok แล้วก็ชอบซื้อของใน TikTok นะครับผมมีวิธีการนะครับนำ tiktokshop นะครับมาไว้บนหน้าจอมือถือแบบนี้นะครับ นี่เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็คือตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นแอปเหมือนคล้ายๆแอปพลิเคชันนะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องทำการติดตั้งแอปใดๆเพิ่มเติมนะครับ วิธีการนะครับจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆแตะเข้าไปที่แอป TikTok ของเรานะครับ แตะเข้าไปเลยอ่าตรงนี้ผมขอกลับไปก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหน้าฟีดของเรานะครับนะครับ หน้าหลักโปรไฟล์ของเรานะครับ ทีนี้ให้เพื่อนๆนะครับ แตะไปที่สามขีดด้านบนนะครับ แตะไปเลยนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆมาเลือกที่รูปฟันเฟืองนะครับ ที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ แตะไปเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนขึ้นไปนะครับ จนมาเจอคำว่าขั้นตอนลัดบนหน้าจอหลักนะครับ แตะเข้าไปเลยครับ ทีนี้นะครับเขาก็จะมีรายการนะครับ อยู่ประมาณห้ารายการนะครับ ที่เราสามารถเพิ่มนะครับ ขึ้นไปไว้บนหน้าจอหลักของมือถือของเราได้นะครับ ก็จะมีร้านค้าค้นหากล่องขาเข้าฟีดเพื่อน ฟีดกำลังติดตามนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็นเพิ่มเป็นร้านค้านะครับ จากนั้นนะครับเราก็กดที่คำว่าเพิ่มได้เลยครับนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็จะมีตัวตัวอย่างนะครับ หรือว่ารายการเพิ่มร้านค้าไปที่หน้าจอหลักนะครับ จากนั้นนะครับสำหรับมือถือ iPhone นะครับ ให้เราแตะไปที่รูปไอคอนนี้นะครับ ก็คือตัวแชร์นะครับ ก็แตะไปเลยครับ จากนั้นนะครับให้เลื่อนขึ้นไปนะครับ ให้เรามาเลือกที่คำว่าเพิ่มไปยังหน้าจอโฮมนะครับ แตะไปเลยครับ จากนั้นตรงนี้เราสามารถแก้ไขหรือว่าเปลี่ยนชื่อได้ตามใจชอบเลยนะครับ หลังจากที่เราได้ชื่อที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็กดที่คำว่าเพิ่มครับ กดเข้าไปเลยครับปึ๊บนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ tiktokshop นะครับ ก็จะมาอยู่ที่หน้าหลักบนมือถือของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถแตะเข้าไปดูได้นะครับ ก็จะเป็นร้านค้านะครับของอผู้ค้าใน TikTok นั่นเองนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ชอบสั่งของหรือว่าซื้อของใน TikTok นะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ ก็นำ TikTokshop นะครับ มาไว้บนหน้าจอหลักมือถือของเรา ก็สามารถทำตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ หลังก่อนจากกันนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องไลค์สาระ ชาแนลนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ